อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆอ่ะฝั่งพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋า หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่หนึ่งเป็นสมเด็จหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาค่ะพี่เป็นเนื้อผงใบลานเก่าๆนะคะพี่ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะอ่ะมีอักขระลายยันต์ด้านหลังค่ะพี่สมเด็จหลวงพ่อน้อยค่ะพี่จ๋าเนื้อผงใบลานนะคะพี่พ่อน้อยวัดธรรมศาลาหมายเลขที่หนึ่งค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่ รูปหล่อเก่าสวยค่ะหล่อโบราณหลวงพ่อทบค่ะพ่อทบวัดชนแดนนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทบวัดชนแดนสามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะอ่ะหมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเป็นเสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ เสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปด สามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะอ่ะพี่พี่ที่ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะพี่อ่ะเก่าสวยค่ะพี่เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะเจริญพรนะคะพี่จ๋าเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่อ่ะถูกใจสนใจนะคะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่ห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะพี่ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานพ่อท่านเขียวค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะวัดหงมนนะคะพี่จ๋าปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามค่ะถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ เหรียญพ่อท่านเขียวนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะหมายเลขที่หกเป็นพระรอดค่ะพี่พระรอดนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะ พระรอดเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญหล่อสุขโตหลวงพ่อปไหลค่ะหลวงพ่อปไหลรุ่นล้างป่าช้านะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อสุขโตนะคะพี่หลวงพ่อปไหลค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่จ๋าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่เหรียญหล่อสุขโตหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋าพ่อไปรุ่นล้างป่าช้านะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดเป็นนางพญาค่ะ นางพญานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ พระนางพญาค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ นางพญาเนื้อหาเก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเนื้อหามาแบบนี้เลยนะคะพี่หมายเลขที่แปด สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าค่ะพี่จ๋า เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าปู่สวงเทวดาเล่นดินค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นรุ่นหนึ่งค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงแจ้งปิดตามหมายเลขนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญชินราชค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่ ด้านหลังเขียนว่าพศสองสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ เหรียญชินราชสองสี่เจ็ดหนึ่งค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะอ่ะสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงพร้อมการเลี่ยมขอบสีน้ำตาลด้วยพลาสติกนะคะพี่จ๋าน้ำตาลเป็นพลาสติกเก่าๆนะคะพี่เนื้อหาด้านในเก่าสวยค่ะปิดตาเลี่ยมขอบหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะสิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่นี่ค่ะ ปิดตาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่เป็นปิดตาหลังแบบค่ะ อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะอ่ะสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า รูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่องค์นี้เลี่ยมไว้เก่าสวยค่ะพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปลื้มนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปลื้มนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่พ่อปลื้มนะคะ เก่าสวยค่ะหมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะสิบห้าเป็นเตารีดปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าอ่ะเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า เสมาหลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะอ่ะ หมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่จ๋าพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะหลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศสามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามนะคะพี่ เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นี่ค่ะ อ่ะหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเอ้ยหมายเลขที่สิบแปดค่ะพี่จ๋าสิบแปดนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำนะคะพี่จ๋าพ่อคำพ่อคำวัดโพปล้ำนะคะพี่เหรียญหล่อพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำค่ะเป็นพิมพ์สองหน้าอยู่ในเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะหมายเลขที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นเสมาพ่อกลั่นสอง สี่หกเก้า นะคะพี่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะอ่ะเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นสองสี่หกเก้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่จ๋าอ่ะเสมาพ่อกลั่นนะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะนี่นะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วค่ะพี่อ่ะมาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะอ่ะเสมาพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วหมายเลขยี่สิบค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋าอ่ะรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะวัดโพไซทองค่ะพี่เก่าสวยนะคะรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะอ่ะยี่สิบสองนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อผางปีสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะนี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีหนึ่งสองสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่หลวงพ่อผางแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขนะคะพี่จ๋ารูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตานะคะพี่พระปิดตาหลังยันนะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่ปิดตาหลังยันนะนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเนื้อหามาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังยันนะนะคะพี่ยันนะชัดสวยด้านหลังแบบนี้ค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋าหลังยันนะค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญมังกรหลวงปู่หมุนค่ะมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเหรียญมังกรหลวงปู่หมุนค่ะพี่เหรียญเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามังกรหลวงปู่หมุนค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญปีพศสองพันสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะพี่มังกรปู่หมุนต่อโค้ดสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่เลยค่ะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่เหรียญพุทธซ้อนนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่นี่ค่ะปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะคะพี่ขาด้านหลังเป็นเอ่อรูปสถูปหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะอ่ะยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อผงนะคะพี่มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าไม่นี่นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อผงค่ะ อ่ะเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ไม่ได้แกะดูข้างในนะคะพี่จ๋าอ่ะเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขยี่สิบหกเป็นปู่ทวดเนื้อผงพิมพ์สองหน้าสามร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ใบหน้าใบตามาประมาณนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะด้านหลังนะคะจะมีแร่โรยเก่าๆค่ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะคะ เก่าสวยแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะยี่สิบแปดเป็นขุนแผนพายคู่ค่ะเนื้อหานะคะพี่จ๋าพระขุนแผนพายคู่ค่ะพี่มาแบบเก่าๆนะคะพี่จ๋าขุนแผนพายคู่เก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่ค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าขุนแผนพายคู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้านะคะพี่เป็นเหรียญย่าโมนะคะพี่จ๋าเท้าสุรนารีค่ะ เหรียญย่าโมนะคะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดเจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญเท้าสุรนารีเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะนี่นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะเหรียญเท้าสุรนารีสองสี่เจ็ดเจ็ดหรือแม่ย่าโมนะคะพี่จ๋าอ่ะสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะสามสิบเอ็ดเป็นเหล็กไหลนะคะพี่จ๋า เหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าอันนี้เป็นเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ ด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่นี่เป็นหมายเลขที่สามสิบค่ะเป็นเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะมีรอยจานตรงใต้ฐานนะคะพี่ที่ชัดเจนเลยนะคะพี่จ๋าอ่ะ เหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะสามสิบเอ็ดนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะใบหน้าใบตาชัดสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าอกคุดเสียนบาทนะคะพี่องค์นี้อ่ะเป็นสมเด็จอกคุดเสียนบาทนะคะพี่จ๋าแม่บ้านสอบถามเขามานะคะพี่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าหมายเลขที่สามสิบสองค่ะสามสิบสามเป็นวัดเกตค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่อ่ะเก่าสวยมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่จ๋าอ่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่แจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขที่สามสิบสามนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าวัดเกตองค์ออกสีดำๆแบบนี้ค่ะพี่อ่ะมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะแจ้งปิดตามหมายเลขนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นหมายเลขที่ สามสิบสี่ค่ะ สามสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่เป็นองค์ใหญ่แบบนี้ค่ะอ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบห้านะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะสามสิบหกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ นี่นะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบหกค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะนี่นะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สองเอ่อหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่จ๋าแอดไลน์หรือโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะคะพี่อ้าววันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า